รีวิวนะครับ ผมจะมาสอนการตั้งค่านะครับ การปรับแสงอัตโนมัติ หรือการปิดแสงอัตโนมัติใน iPhone นะครับผมผมจะตั้งค่าใน iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ แต่ iPhone ทุก iPhone ที่ iOS สิบสาม หรือ สิบสอง หรือ สิบสี่ จะมีการตั้งค่าที่เหมือนเหมือนกันนะครับ บางคนนะครับคิดว่าการตั้งค่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่การปิดการอะไรแต่จริงๆนะครับ การตั้งค่าจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่าครับ เลื่อนขึ้นครับผมจะเห็นว่าอะไรครับผม การช่วยการเข้าถึงครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้ครับ จอและขนาดข้อความครับผม หลังจากนั้นครับเลื่อนขึ้นครับผมนี่ครับเห็นคำว่าปรับความสว่างอัตโนมัติ ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยแสงหน้าจอจะปรับอัตโนมัติตามเซ็นเซอร์ข้างหน้าเราเลยครับ ถ้าเราปิดมันจะปรับตามที่เราตั้งค่าครับ จะปรับสูงปรับต่ำก็ได้ครับผม ดังนั้นการตั้งค่าที่ทุกคนบางคนยังไม่รู้มันเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ผมจึงมาแนะนำนะครับ เอาใหม่นะครับ ผมปิดแอปก่อนนะครับ การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เข้าไปที่ การช่วยการเข้าถึงครับ แล้วก็เข้าไปที่จอภาพและขนาดข้อความครับ เลื่อนลงครับ แล้วก็เปิดคือตรงนี้ครับ ปิดคือไม่มีสีเขียวครับผม ในตัว iPad ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับผม ดังนั้นผมก็ขอบขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ